ขอหวานน้อยค่ะ คำนี้ติดปากกันไปหรือยังคะ ถ้ายังต้องพูดให้ชิน เพราะถ้าติดหวานเกินไปเสี่ยงเป็นหลายโรค และถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย วันนี้เลยจะมาบอก สี่ วิธีชวนกินหวานให้พอดี ก็ด้วยความที่กรมอนามัย รายงานถึงพฤติกรรมการบริโภคน้ำตาลของคนไทย ที่เฉลี่ยสูงถึง ยี่สิบห้า ช้อนชาต่อวัน ซึ่งมากกว่าปริมาณที่องค์การอนามัยโลกกำหนดไว้ สี่ เท่า ฉะนั้น สี่ วิธีที่จะชวนกินหวานให้พอดีมีอะไรบ้าง เราได้ข้อมูลมาจากเว็บไซต์ยังแฮปปี้บอกไว้ว่า วิธีที่ หนึ่ง การเลือกเครื่องดื่มให้สั่งหวานน้อย ลดระดับความหวานให้เหลือ ศูนย์ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้นพอ วิธีที่ สอง อ่านฉลากโภชนาการ ให้ดูว่าปริมาณอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่ เพื่อเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลมาก วิธีที่ สาม เลือกผลไม้หวานน้อยกินแทนขนม เช่นแอปเปิลเขียว ฝรั่ง กล้วย แก้วมังกร หรือเบอร์รี่ และวิธีที่ สี่ มองหาสัญลักษณ์โภชนาการทางเลือกสุขภาพ ที่จะช่วยบอกว่าผลิตภัณฑ์นั้นๆผ่านการตรวจสอบปริมาณน้ำตาล ไขมัน โซเดียม ว่าอยู่ในปริมาณที่เหมาะสม ซึ่งการกินหวานน้อยนอกจากจะช่วยลดโรคแล้ว ยังส่งผลดีต่อสุขภาพหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะสมอง ผิวพรรณรวมถึงสุขภาพจิตใจภายในด้วย ก็ติดตามไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารและโปรโมชั่นดี ๆ ค่ะ